โอเค โอเค ขอเตือนไว้อย่างหนึ่งว่าคลิปนี้ต่อไปนี้มีเนื้อหาการ spoil เกม Witch Heart อย่างรุนแรง ใครที่ไม่ได้ดู live ของผมสามารถกดกลับไปดูก่อนได้ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ EP 1 หรือ EP 2 เลยก็ได้ คือแนะนำให้เริ่มตั้งแต่ EP 1 ว่ามันจะได้เกิดอะไรขึ้นมั่งกรุณากลับกดย้อนกลับไปดู live ภายใน 5 4 3 และ 2 และก็1 0 หมดเวลา ถ้าคุณพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย และนี่ก็คือ ending ตอนแรกเมื่อเราสลับห้องกับ Ashe แซมไม่เป็น final boss จริงๆอ่ะ คืออะไรที่แย่มากเลยนะ มีอะไรเหรอ Ashe มันจะขออะไรห้องนี้แล้ว คุณกล้าว่าไง ขออะไรห้องได้ไหม มันเอาอีกแล้ว รอบนี้แลกละกัน ฮะ
ใช่ใช่เราจะไม่มีสับสนสักที
โอ้ trade ห้องเนี่ยนะ ขอร้องละ ขอร้องละ ก็ได้วะ โอเค โอเค แค่คืนเดียวแล้วกัน โอเค เข้าใจไหม คืนเดียว ขอโทษด้วยนะ แต่ขอบคุณมากเลยแล้วกัน ทำไมล่ะ ก็เพราะว่า ผมอยากสำรวจห้องนี้ว่ามันมีชุดโกโกวาอยู่ไหม สำรวจด้วยนะ
โกโก้
คุณไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ คุณแคร์ ผมได้ยินเรื่องแม่มดโดโรธีด้วยล่ะเกี่ยวกับคฤหาสน์หลังเนี้ย มันเอาอีกแล้ว cutscene เดิมกลับมาอีกแล้ว ไม่ อย่าพูดแบบนั้น โดโรธีเป็นคนดี เขาดีกว่ามึงอีกแอด
ไอแอดไอหลอกลวง
อันนี้บทแปลเราคงไม่ต้องแปลแล้วเพราะเราเคยพากย์ไปแล้ว
ใช่ทุกคนที่นี่ถ้าเมื่ออยู่ต่อหน้าหัวใจมีแม่มด
ขอบคุณมากนะครับคุณแคร์ที่ช่วยผมดังนั้นแล้วผมจะเปลี่ยน ดังนั้นแล้วถ้าไม่เป็นไรก็เราไปเปลี่ยน key กันเลยสักวันนะครับผม มาเปลี่ยนกุญแจหน่อย โอเค ได้เลย คุณได้รับ แลกเปลี่ยน key ไปเรียบร้อยแล้ว เอาละ ผมจะตรงไปที่ห้องในตอนเช้านะครับผม แล้วเราก็คืนห้องให้กันนะครับ โอเคเลย
ให้ผมเหรอ
เอาละ นี่จะเป็นการสำรวจที่เยี่ยมมากๆเลย โอเค โชคดีแล้วกัน เสียงดนตรีมันก็เนี่ย บอกฉันทุกอย่างที่เธอรู้ ใครวะ อย่าบอกว่ารามปรากฏตัว ฉันไม่รู้อะไรเลย เฮ้ย หยุด เธอกำลังคิดว่าอะไรของเธออยู่เนี่ย ได้โปรดอย่าฆ่าฉัน เสียงใครตายวะ
ใครโดนแดกวะ
ไม่รู้ ไม่ดูเหมือนกัน เฮ้ย อีราม แสดงว่าคุณโบ๊ทต้องได้ภาคฉากนี้ เอาโห มาที่เตียงเลยเหรอ เธอแน่ใจเหรอว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเก่าแก่มากเลยอะใช่ไหม ฉันจะทำให้มันเกิดผลกระทบเป็นคลื่นๆเอง เธอจะไม่ได้รับมันอย่างง่ายๆหรอก ฉันแน่ใจเลยแหละ อะไรของราม ตอนนี้แหละ จงทรมานมากกว่านี้อีก ปล่อยเขาให้น่าสมเพชมากกว่านี้อีกทรมานยิ่งกว่านี้อีก เพื่อความต้องการของฉัน
ทำไมรู้สึกเหมือนไซโกเวอร์ชันใหม่เลย <laughs> เวอร์ชันเก่า
อะ ฮะนี่เช้าแล้วเหรอยังหลับไม่เต็มอิ่มเลยอ่ะ เรียบร้อยเพลงดับ ฉันต้องรอจนกว่า Ashe จะมาเอ้า รอจนกว่า Ashe จะมาแล้วมันจะทำอะไรเลยนั่งอ่านหนังสือไหม เดี๋ยว what the
มาแม่งโดนกระซวกแน่นอน
เฮ้ยอ่านหนังสือปุ๊บเฮ้ยเสียงเคาะประตูแล้วเหรอน่าจะเป็น Ashe แฮะแต่คงไม่ใช่ ก๊อกก๊อก มันใช่ Ashe หรือเปล่านะ แต่ถ้าเป็นคนอื่นล่ะ เคาะ ฉันเองวิลาโด เอ๊ะ ถ้าเธออยู่ในนั้นพูดอะไรสักอย่างหน่อย เรามีสถานการณ์แย่ๆเกิดขึ้นตรงนี้ สถานการณ์ที่แย่ สถานการณ์ที่เลวร้าย ไม่อยากจะทำแบบนี้เลย ฉันอยู่ตรงนี้ฉันอยู่ตรงนี้ฉันขอโทษฉันอยู่ตรงนี้ เสียงนั่นแคลร์ใช่ไหม ว่าแต่ทำไมเธอถึงอยู่ในห้องของ Ashe ได้ล่ะเนี่ยฮะ ก็พอดีว่าเดี๋ยวสักแป๊บนึงเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้เข้าใจแล้วกัน แต่ก็เงียบแต่ก็เก็บเรื่องนี้ไว้ห่างๆจากซีอุสนะเข้าใจไหม ฉันไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่หรอก ยังไงก็ตาม ตรงนั้นอ่ะไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว ฮะ เธอได้ออกจากห้องนี้ไหมวันเนี้ย ไม่นะ มีบางอย่างเกิดขึ้นด้านนอกเหรอ เฮ้ย
เพราะไอ้คนที่อยู่ข้างนอก เพราะไอ้คนที่อยู่ข้างนอกไม่ใช่พี่นักข่าว <laughs> ผมกำลังจะพูดเลยเพราะคน
แย่แย่มากเลยใช่ไหมล่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย อ๋อก็เลือดไงไม่ใช่ผู้กันสีไม่ใช่สีจากผู้กันหรืออะไรก็แล้วแต่เถอะไม่ใช่ซอสมะเขือเทศด้วย มันเป็นของจริง ฉันเข้าใจแล้ว แล้วกลิ่นพวกนี้มัน ฉันก็เธอก็ ควรเข้าใจตั้งนานแล้วแหละฉันเคาะประตูห้องเธอไปหลายรอบเลยนั่นน่ะ แต่ก็มีแค่เธอนั่นแหละที่ตอบสนองกลับมา ดังนั้นแล้วไงต่อล่ะ บางทีบางอย่างอาจจะเกิดขึ้น เราไปดูกันเถอะ ก็ได้ไปกันเถอะ ห้องโนเอลเปิดได้ไหม
มันติวโอ้โหครบเรียบร้อย
โนเอล นายอยู่ตรงนั้นไหม อ้าวประตูล็อก ไม่มีโน้ตด้วยประตูไม่เปิด พังเข้าไปเลยสิเย้ย อ้าวโอเคมันจะเปิดอย่างแน่นอนในตอนนี้ อ้าวมันเดินเองมันเดินเอง ไม่มีใครอยู่ที่นี่เลย ใช่ แล้วเขาไปไหนล่ะ ใครจะไปรู้เหรอฮะ ออกดีกว่า โนเอลก็ไม่อยู่ ห้องเข้าได้ไหม เงียบกริบเลย นี่ต้องไปห้องนี้แล้วแอช ฉันเองแคลร์ ได้โปรดตอบสนองหรืออะไรสักอย่างหน่อยสิ ยิงเลยวิลาโดมันไม่เปิดหรอก
เลือดเยอะขนาดนี้
จริงแม่ม ว่า
เลือดเยอะขนาดนั้น
โอเคตอนนี้มันจะเปิดเยอะนบัดเดี๋ยวนี้แหละประตูน่ะ โอ้ แอช นี่มัน แอช แคปไว้ก่อนไปเป็นหน้าจอ สักครู่สักครู่
ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มกับแค่ซีอุสทำแบบนี้นะซีอุสไม่ควรทำไอ้นี่มากกว่านี้เพราะแอสขนาดค่าซีอุสมันยังหนักกว่านี้เลยผมอยากให้ แอสได้ตายอย่างทรมานที่สุดที่อยากทำได้
อาจจะได้อย่างน้อยมันก็ตาย
โอเค
ตั้งแต่ที่มันใกล้ตั้งแต่ที่มันตายรูทวิลาโดแล้วก็สะใจแล้ว มันเขาเรียกไงรูทวิลาโดแอดจะอักเลือดจนตาย เราตั้ง part ชื่อ part นี้ว่าอันนี้ดีกว่า part 7มันเป็นความผิดของเธอ My God เปลี่ยนจากอีน่าเจที่โดนกดไปเป็นอันนี้เป็นแอชแทน
ความ
เป็นแอชที่โดนสับ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอยากแลก
จะแลกห้องคนแปลกหน้า
ห้องกับ อยากแลกห้องถ้ามึงยังไม่อยากโดนกระทืบ
มันเป็นความผิดของเธอ เหรอ ไม่ใช่ความผิดกูความผิดแอด อย่ามาโทษกูโทษแอดนู่นแอช ไม่มีประโยชน์หรอกนะ ยังไงใครๆก็เดาได้ว่าเขาตายไปแล้ว ไม่ ดูเหมือนว่าหัวของเขาจะถูกสับจนเละเลยนะ ด้วยแรงมหาศาลขนาดนั้น ฉันเดาว่าอาวุธน่ะน่าจะเป็นขวานเพราะขวานน่ะหายไป นี่แหละคืออาวุธที่ฆาตกรใช้สังหาร
มันไม่ตรงไหนนี่
ฉันแลกห้องกับแอดอะ จุดๆเลยเหรอ บางทีถ้าฉันไม่ได้ทำแบบนั้นแบบไอเหตุการณ์นี้มันก็ไม่เกิดขึ้นหรอกมึงรู้ดีนี่ มันสายไปแล้วล่ะ ใช่ไหมล่ะ เอาละอย่าคิดมากอะไรมากกว่านี้เลยฉันขอโทษแอช ฉันจะไปดูรอบๆห้องนะ บางทีฉันอาจจะเจออะไรบางอย่างเข้า อ๋อเข้าใจแล้ว เธอก็ระวังตัวด้วยแล้วกันมันอันตรายมาก เข้าใจแล้ว อ๋อหมายความว่าเนียโดจะอยู่ในห้องนี้เผื่อจะเจออะไรหรือเปล่า ในมือเขายังถือมีดอยู่เลยดูเหมือนว่าเขาจะพยายามที่จะต่อต้านด้วย Oh my god เฮ้ยดูดิ เลือดมันเป็นทางเดินอ่ะ แล้วทางเดินก็ตรงไปที่ห้องซีอุส ซีอุสนายอยู่ตรงนั้นไหม ซีอุส เปิดเองด้วยซ้ำจากด้านในฮะมันเปิดเหรอ โอ้ โว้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 เฮ้ย ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ นี่เลือดพวกนี้มันอะไรกันเนี่ย ฮะเธอทำผิดไปแล้วแหละรู้หรือเปล่าฮะ นี่ไม่ใช่ความผิดของฉันไอ้ผู้ชายคนนั้นที่พยายามจะตีฉันต่างหากเล่า มันเรียกว่าการป้องกันตัวไงล่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเขา เขาแค่ตายโดยตัวของเขาเอง อ๋อละมันก็เป็นความผิดของเขานั่นแหละ นั่นคือความผิดของเขาทั้งหมดไม่ใช่ฉัน
เนี่ยแต่ขนาดนี้ยังให้เชื่อได้อยู่นะ
ได้โปรดใจเย็นลงเถอะ ฮะหัวใจแม่มดมันคืออะไรฮะ ฮะไร้สาระว่ะ มันไม่มีอะไรแบบนั้นหรอกแล้วก็ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพวกนั้นด้วย ฉันควรจะเอาไอ้เรื่องพวกนี้ให้ห่างจากเขา ไม่ใช่เขา ไม่ใช่เธอไม่ใช่ใครทั้งนั้น แม้แต่โนเอล ได้พูดเอาไว้มากมาย ว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้ ใช่แม้แต่โนเอลก็ยังหลอกก็แม้แต่โนเอลเองก็ยังหลอกและหักหลังฉัน มันคือความผิดของเขาทั้งนั้นเลยเป็นความผิดของทุกๆคน ไม่ใจเย็นก่อน และแกด้วย ทำไมแกถึงทำแบบนี้ทำไมแกถึงเทห้องกับแอด ฉันบอกเธอแล้วว่าอย่า ตั้งแต่ต้นแล้วนะ ว่าอย่าเทห้องและนี่ก็เป็นความผิดของเธอด้วยซ้ำ ไม่ได้หมายความว่าเธอจะถูกใส่ร้ายแต่ เธอเป็นคนที่เป็นความผิดที่มากที่สุด สำหรับเหตุการณ์นี้ ฮะ ใช่ฉันเองฉันเป็นคนที่สลับห้องเองฉันขอโทษ แต่ มันก็ไม่ควรที่จะมาไกลขนาดนี้นี่นะใช่ไหม หุบปากไป หุบปากไป เธอไม่ต้องการที่จะให้เขาเผชิญหน้าชะตากรรมของเขาด้วยตัวเองงั้นเหรอ ฉันจะฆ่าเธอเดี๋ยวนี้แหละ ฉันจะฆ่าเธอก่อนที่เธอจะฆ่าฉัน เอ๊ะ สองรอบสามรอบโอ้โห <laughs>
ผมสู้ฮอลเลอร์แซนเลย
มันเป็นไปไม่ได้เธอตายแล้วเหรอ เลือด <laughs> เธอไม่ขยับด้วยซ้ำแคลร์แคลร์ มันไม่ใช่แบบนั้นนะ ท่านโดโรธี แคลร์น่ะถูกใส่ร้าย แล้วผมก็ถูกใส่แล้วผมก็ถูกทำให้กลัวน่ะ เธอจะพยายามฆ่าผม มันไม่ใช่ความผิดของผม ไอ้ตอแหล ผมไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องหัวใจแม่มด ผมกลัว มึงจะกลัวได้ไงลักษณะอย่างเงี้ยอ้าวคุณหญิงโดโรธีผมขอโทษผมขอโทษ เหมือนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เรียบร้อยจบรูทที่จบเร็วที่สุด แคลร์เอลฟอร์ด
น้องวิลาโดกำลังรอยิงกู
แคลร์เอลฟอร์ดตุยเย่ ashe บัดดี้ตุยเย่ วิลาโดยังมีชีวิตอยู่ โนเอลหายสาบสูญเป็นอย่างปริศนา ซีอุสกิฟสันมีชีวิตอยู่ ชิตนี่ฉันต้องถูกส่งมาอยู่ห้องไก่ห้องปีศาจเนอะ คุณได้รับชิ้นส่วนสีน้ำเงิน อ๋อชิ้นส่วนสีฟ้า เรารู้แล้วว่ามันสามารถดูเรื่องปีศาจได้แต่เราจะ